สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้พาคุณแม่คำเสนนะคะ ได้มา ทับนะคะ หรือผสมพันธุ์นะคะ กับ สีดอบุญชูนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ในวันนี้นะคะ เราก็ฝากลูกสาวนะคะ ของเราไว้ตั้งแต่วันที่6นะคะ วันที่6นะคะ ไว้ตั้งแต่วันที่6นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะวันนี้นะคะ เราก็มา จะพาลูกสาวเรากลับบ้านนะคะ เราก็ทับได้กี่ครั้งคะพ่อควาน ทับได้11ครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะในวันนี้นะคะ เราก็ได้ เห็นน้องนะคะ คุณแม่คำแสนนะคะ ติดสัตว์นะคะ เราก็เลยได้มาหาพ่อพันธุ์นะคะ เราก็ได้มาหานะคะสีดอบุญชูนะคะ นี่นะคะ หนุ่มหล่อร่างใหญ่นะคะ หนุ่มหล่อร่างใหญ่นะคะ ในวันนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทับแล้วนะคะ เพราะว่า พี่สีดอบุญชูก็ถ่ายท้องนะคะ ถ่ายท้องนะคะ นี่นะคะ คุณแม่คำเสนของเรานะคะ วันนี้เราก็จะได้พา คุณแม่คำเสนนะคะ ได้กลับบ้านนะคะ ไปหาน้องอันดานะคะ เราก็ ไปหาลูกๆนะคะ ว่า ลุ้นต่อไปนะคะว่าจะติดน้องหรือเปล่านะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็มา หลังจากนี้ไปนะคะ ก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ อันนี้เราก็มายกคู่นะคะ ยกคู่นะคะ ให้กับ สีดอบุญชูนะคะ เราก็ต้องมีค่าคู่นะคะ นี่นะคะ เราก็ยกคู่นะคะ ให้กับสีดอบุญชูนะคะพ่อคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ
เด้อ
ได้มายกคู่นะคะ ในวันนี้นะคะ
ในสู่คน
นี่นะคะ เราก็
จ่าจังหวัด
ให้ค่าคู่นะคะ ให้ค่าคู่นะคะ
เบียร์กวงตู้เย็น
สีดอบุญชูนะคะ วันนี้นะคะ ก็ทับเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มารุ้นกันต่อไปนะคะ ว่า
ใน
จะติดน้องนะคะ จะมีข่าวดีกันหรือเปล่านะคะ
นี่เขามาขอลูกช้างด้วย
ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับ
ขอลูกช้างหมูไปด้วย
ตาเขามาขอลูกช้าง
ครอบครัวนะคะ น้องอันดาด้วยนะคะ
ให้ไหม
ให้ลูกช้างไหม
ให้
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 ให้ ก็ให้
<laughs> นี่นะคะ ก็
ลงไอ้น้ำไอ้เบียร์ด้วยแสดงน้ำงอยบลงงอยเบียร์เนาะเนี่ยอยู่หน้ากันเด้
เบียร์เด้อแสดงของนางหอยลองหอยเบียร์เนี่ย
ทำการ
แต่
ก่อนเจ้า
เส้นนะคะ
นางธรณี
กันไม่
ยกคู่
วันนี้
ใหญ่ลุงยังเจ้า
นะคะ
เด้อ
บิดเตอร์ลี
ให้กับ
จ่าจง
ยา
เป็น
หอยเด้
ก่อนยา
ธรรมเนียม
อ
เจ้า
นะคะ
ก่อนก่อนเจ้าในว่าเตอร์ก่อนเตียงนึงว่า
ประเพณีนะคะของชาวช้างนะคะต้อง
ปลายบินเต้เด้
ปักรักษาคุ้มครองเด้อแม่นาง
มีครูนะคะยกคู่นะคะ
น้ำส้มด้วยไหน
ธรณีวันนี้ก็ดี
ถ้ามีเจ้าตัวน้อยออกมา
เด้อจ่า
ก็จะเยอะกว่านี้นะคะก็จะเส้นเยอะกว่านี้นะคะ
เตียงงอยลงงอยเบียร์งอยน้ำส้มด้วยในอาจารย์ก่อนเจ้า
นี่นะคะเป็นกำลังใจนะคะ
เตอก่อนเตียงเตอก่อนเนื้อชู
เอออันนั้นดื่มเด้อเนาะ
มาขอลูกนะคะมาขอลูกกับสีดอบุญชูนะคะ
บืนได้เนาะ
ให้
เรา
ได้ลูกนะคะ
ซึม
ให้ได้ลูกนะคะ
นี่พอ เส้นนี้
วันนี้ก็เส้นนะคะ
เด้อในจุดเตือนไอ้กอนเจียงเนาเด้อ
แล้วก็จะเตือนอะไรก่อนเตียงนะฮะ
มาขอลูกช้างนะคะ
ในอัน เด้อใน
กับสีดอบุญชูนะคะ
เอาเด้อ
ก็ขอให้ติดนะคะ ก็ขอให้ติดน้องมีเจ้าตัวเล็กนะคะ
เตือนไอ้ปลา
ถ้ามีเจ้าตัวเล็กนะคะ ก็
แต่ในไอ้สมาโอยากบืน
เส้นเยอะกว่านี้นะคะ ในวันนี้นะคะ
เด้อแม่นาง
น้องน้อง
นี่ทั้งตัวเลย
น้องได้ไหมได้น้องช้างไหม
โลโตเลย100 กิโล
เด้อ
นี่นะคะ
จากกัน100 กิโลเลย
ถ้าติดน้องก็จะกินหมูเป็นตัวๆเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็มายกครูนะคะ ก็จะเป็นน้ำส้มนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเส้นนะคะ แล้วก็ธูปเทียนนะคะ กลวยขันห้านะคะ นี่นะคะแล้วก็คะแนนนะคะ1คะแนนนะคะ ต้องเป็นประเพณีนะคะ ยกครูนะคะ ให้กับสีดอบุญชูนะคะ นี่นะคะ ก็จะซึมๆหน่อยนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็จะซึมๆหน่อยนะคะ ทั้งสาวนะคะ ทั้งผู้บ่าวเลยนะคะ วันนี้จะได้กลับบ้านนะคะ เราก็มาผูกที่นี่นะคะ เรามาผูกที่นี่ก็ เรามาพาคุณแม่คำเสนมานะคะ มาตั้งแต่วันที่6นะคะ เราก็ลุ้นกันต่อไปนะคะว่า จะมีน้องหรือเปล่านะคะ ลุ้นๆนะคะ นี่นะคะ ก็มายกครูนะคะ วันนี้นะคะ ทับได้11ครั้งนะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็ขอจบ คลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับครอบครัวน้องอันดาด้วยนะคะ ลุ้นนะคะลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีน้องนะคะ น้องให้น้องอันดาหรือเปล่านะคะ ในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอจบการ ถ่ายคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ